เฮ้ เฮ้สวัสดี <laughs> เสียงคนโรคจิต นะ โอ้ย โอเคครับก็กลับสวัสดีชมด้วยนะครับวันนี้กับผม Film Chanel อีกครั้งนะวันนี้ผมจะพาทุกผู้ชมนะครับมาเล่นแบบ PVP กันดีกว่านะครับถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็โอ้โหมีคนเข้ามาด้วยโอชิโอชิโอชินี่คุ้นๆนะ โอชิโอชิอ๋อ โอชิโอชิสวัสดี เจ เราแป๊บโอเค โอเคครับแป๊บหนึ่งโอเค โอชิ โมชิโมชินะโหพี่กิฟ ไปทางไหนกัน ไปทางไหนกันด้วยนะ อย่างนี้เป็นทางเลือกของใช่หรือไม่ อุ้ย อ๋อใช่ข้างหน้าเป็นทางเลือก <gasps> เฮ้ยอันนี้ KRK อู้ เบ็ดโอเคได้เบ็ดขอบคุณครับ อ๋ออันนี้มีเตียงเว้ย อ๋อให้ผมเพื่อเตียงอะ ขึ้นครับโอชิ ถ้าเป็นผมนะผมจะไปทางนี้นะผู้ชม เพิ่งตื่นหมาด โอ้ยไข้ยังไม่หายดีเลยโอ้ my god อ๋อหิว ไปทางหอคอยใช่ไหม หอคอยขึ้น อ๋อให้ลงไปสู้กันนะครับหาเก็บหีบลงไปสู้กันอะไรอย่างนี้ จะทำได้ไหมหุย หุย วิ อย่าฆ่าผมผมไม่มีพิษดีภัย ขุดแม่งโอเคขุดไม่ได้โชคดีไป แต่ว่ามันไม่มีชุดเกราะให้เลยนะ เดินบนเดินบนหนึ่งรอบโอเคไม่มี พี ชื่อคุ้นๆนะ ทีมกันนะ ผมไม่มีของ โอ้ย ใครตีวะ ลงทันนะผม เราตายไปครับ ยิงกันนะ เฮ้ย ชิบหายฮะมีแค่อันนี้อันเดียว ถ้ามีคำหยาบอะไรก็ <coughs> ถ้ามีคำหยาบหลุดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ครับ เอ็ดเฮ้ยมันข้างหลังข้างหลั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 ง ทีมห้อยทีมห้อย ให้ก็เสร็จดิเฮ้ย ฟันกูไม่ได้หรอกโว้ยดาบไม่ทำงานหรอก เฮ้ <laughs> ครับ ไหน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  เฮ้ยไหน มีคนประฆ่าผมไอ้ เฮ้ย ถึงกับตายกันทีเดียว อ้าวแล้วมันไม่ได้ของอะไรมาจากไหนวะน่ะ อ๋อ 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 my god เดี๋ยวผมขอสำรวจดูก่อนนะ ไอ้ดาบ อุ้ยดาบหินมีอาหาร ขอบคุณ ผมจะพวกชุดเกราะเมฟๆอะไรอย่างงี้นะ พวกดาบไฟ อู้ดาบเพชร อ๋อ นี่เก็บ นี่เก็บ อันนี้ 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 ผมจะเอาไปชุดเพชรให้หมดเลยไหนไปชุดเพชรเอานะครับ ไปไงกัน เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนแป๊บนึง รอก่อนแป๊บนึง อันนี้เป็นชุดเหล็ก ชุดทอง ชุดทองเขาบอกว่ามักจะพังง่ายนะครับ สโลว์ ผมก็ต้องใช้สองอัน ผมก็ต้องใช้หมดเนี่ย โอเคไป งะ คนนี้แอดวะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่เว้ย อาร์มนั่นแหละเป็นแอดนะ โอเค สีลุง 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 Oh my god ผมก็ไม่ได้เอาอะไรมาก แต่เป็นผมไปทำไม โอเคนี่ไม่หานี่แม่งไม่สมบูรณ์ มันจะเป็นแบบอ๋อให้เป็นแนวหน่วยยิงธนูขนมปังนะ อ๋อ เดินวนหาอะไรวะน่ะ เดินวนหาอะไรก็ไม่รู้ แต่จำได้ไหมจำได้หรือเปล่า ขอบคุณ เอ๊ะผมว่า ผมว่า ใส่ชุดเกราะเหล็กไป สำรองก่อน ไปสำรองนะเผื่อชุดเกราะพัง โอเคลุย ไป ผมไม่รู้ จริงๆอ่ะเอ้า ไปทางนู้นหน่อย ทางนู้นทางนู้น ซัดไปเลย ว้าว โอ้ย ได้อีก ฟันเข้าด้วยนะมึง นะครับหิวครับขอเติมเลือดแป๊บ กินในน้ำได้ด้วยเว้ย ก็เรียกว่าของไม่เน่าเสีย เอาดิเอาดิ เคลียร์โตรบอลใส่แม่ง ตะลือ ตก ตกตกตกแต่ของตก ไม่ตั้งตัวเลย วิ่ฆ่ากูจังเลยถามเลย ฆ่ากูไปทำไมฆ่ากูไปทำไม
เดี๋ยวโปรโมทให้
หรือ พึ่งชุดเหล็กเต็มเต็มเต็ม เทเยดีเอ็ม rock on วายพอดีจริง วันนี้ดาบกูดาบเพชรบอยมึงช่วยก่อเพชรกระจอกกระจอกเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใช้ดาบเดี๋ยวใช้ขวานเซ่ ก็เดี๋ยวพี่มองเห็นชัดกว่าเดิมน้อง ย่อ ฟันเข้าให้ฟันเข้าให้ ไม่มี ก็ดาบเตมอนกับดาบอะไรจะแรงกว่าเว้ย ฟันเข้าให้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  กูแค้นมานานละ กูฟันมึงสักสองสามแจ๊ะ อะไร มีดาบเพชรเอ้ยเอ้ยมีขวานมีขวานไฟบ้างไหมมีขวานไฟกันบ้างไหมเฮ้ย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  ทำไมกูเจ็บอยู่คนเดียวเลยวะ ฟันเข้าให้ฟันเข้าให้ฟันเข้าให้เอาเว้าเอาเว้าเอาเว้า เอาเว้าเอาเว้าเอาเว้า ไปดับ เป็นชุด ไม่ตายวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูเจ็บอยู่คนเดียวเลยวะ โอเค ทำไมมันฟันแล้วไม่เจ็บเลยวะ ทำไม ฟัน ไม่ เข้า ผมมีนะครับเข้าไป หาเฟซผมได้นะครับ โอเค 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 โอเคสต็อกโอเคสต็อกครับตอนนี้ ฟันอย่างเดียวครับฟันฟันฟันสองแขนฟันฟันฟัน เฮ้ยตอนที่ผมจะบุกเข้าบ้านไปแล้วนะครับ แป๊บนึงครับ กลับมาอีกครั้ง มันช่างคลิปเอ้ยมัน12 นาทีแล้วนี่หวะโอ้โห เดี๋ยว12 นาทีแล้ว12 นาทีแล้ว เสียโทรศัพท์ใครวะเนี่ย โอเคครับก็ถ้าคลิปสนุกไหมครับสนุกไหม ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายไม่เอามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งไม่เอานะครับไม่เอามุ้งมิ้งแล้วเอาเป็นบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่